ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับคู่ที่เข้าเนี่ยก็คือทางด้านของ วี พี ของเรานะครับเรอัลมาดริดครับกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยโอ้เรียกกันได้ว่าเป็นเกมคุณภาพเลยนะครับเรอัลมาดริดครับออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงไกลสุดสวยนะครับจากนั้นแมนซิตี้ครับมาได้จากเควินเดอบรอยยิงไกลสุดสวยเช่นเดียวกันนะครับจบเกมครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ให้รองทางด้านของเรอัลมาดริดไว้นะครับที่ราคาปอปอนะครับก็กินครึ่งไปนะครับสำหรับทางด้านของ วี ไอ พี ที่เหลือครับเป็นทางด้านของฮามาบี้ครับเปิดบ้านรับกำเยือนของมอบี้ครับคู่นี้ปืนฝืดครับฮามาบี้ไม่ยิงเลยนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์น่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับคู่นี้นะครับก็ยอมรับไปครับไม่เข้าครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของคอตก้ากับทางด้านของเฮลซิงกินะครับทีมเต็ง อย่างเฮลซิงกิเนี่ยขึ้นนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าเรียกขวัญและกำลังใจมาก่อนเลยนะครับแต่สุดท้ายครับเสมอสามประตูต่อสามครับเละเทะเลยนะครับสำหรับทางด้านของเฮลซิงกิทีมเหนือกว่าครับไปเยือนออกนำไปก่อนด้วยนะครับในครึ่งแรก สองศูนย์ ครึ่งหลังมาโดนถึงสามลูกนะครับยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกก็ยอมรับไปครับคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของฮอนก้ากับทางด้านของฮาก้านะครับคู่นี้เนี่ยฮอนก้าเรียกได้ว่ากรอบเลยนะครับฮาก้าบุกมาเยือนนะครับแล้วก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็ยังไม่มาตามนัดครับ วันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่ ไลน์แอดของเรานะครับ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับร่วมสนับสนุนช่องของเราครับจะได้มีการทำคลิปดีๆแบบนี้ครับทุกวันครับแอดกันเข้ามาได้ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ครับมีหนึ่งคู่นะครับหยิบยกกันขึ้นมาวันนี้แต่จะอัดกันให้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับในทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับศึกมิลานดาร์บี้นะครับเอซีมิลานครับเจอกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยครับที่สตาดิโอกุเซเป้มาซ่านะครับอุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาครับเมฆครึ้มทีเดียวคู่นี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับในการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับมันๆกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ทีมร่วมเมืองแล้วก็ยังต้องร่วมสนามกันด้วยนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผลงานล่าสุดที่เจอกันมาหกนัดหลังเป็นอินเตอร์มิลานครับถือสถิติที่เหนือกว่านะครับชนะที่สามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งครับเอซีมิลานชนะสองครั้งในหกนัดหลังที่เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอินเตอร์มิลานนะครับชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นในบอลถ้วยของอิตาลีนะครับชนะไปถึง สามศูนย์ ปีฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นทางด้านของ เอซีมิลานนะครับชนะได้สามประตูต่อสองครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะได้ในบอลถ้วยนะครับ สามศูนย์ เอซีมิลานก็เคยชนะได้ครับในลีกนะครับสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเรื่อยมาเลยครับสนุกสนานตามภาษาทีมร่วมเมืองนะครับผลงานล่าสุดทางด้านของส่วนตัวทั้งคู่นะครับเอซีมิลานแข่งมาหกนัดนะครับเสมอไปถึงสี่นัดชนะสองนัดนัดล่าสุดครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะลาซิโอไปสองประตูต่อศูนย์ทางด้านของอินเตอร์มิลานครับหกนัดหลังชนะมาห้านัดติดแล้วนะครับเสียแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับในลีกรวมทุกรายการนะครับแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเสมอกับเบนฟิก้าสามประตูต่อสามนะครับในลีกแล้วก็นัดล่าสุดห้านัดหลังสุดน่าสนใจมากครับสำหรับทางด้านของสถิติของอินเตอร์มิลานนะครับนัดล่าสุดชนะโรม่ามา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปถล่มเวโรนาถึง หกศูนย์ นะครับชนะลาซิโอในบ้าน สามหนึ่ง ครับยูเว่ก็เสร็จมาแล้วนะครับชนะยูเว่ได้ด้วยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่สถิติพอแยกเป็นในบ้านแล้วก็เกมเยือนเนี่ยเอซีมิลานหกนัดหลังชนะถึงสามนัดนะครับเล่นในบ้านทางด้านของอินเตอร์มิลานเกมเยือนชนะมาสี่นัดติดเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดนะครับเกมเยือนนะครับยิงมากกว่าสองลูกด้วยนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานฟอร์มฮอตจริงๆครับในช่วงนี้นัดหน้าเอซีมิลานครับไปเยือนสเปเซียอินเตอร์มิลานครับอยู่ที่สนามเดิมแหละครับเจอกับซัสซูโลนะครับถือว่าได้เปรียบมากครับหลังจากนั้นก็ต้องมาเจอกันอีกทีนึงนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานถือว่าได้เปรียบอย่างมากนะครับในเลกที่สองนะครับทางด้านของเอซีมิลานยังต้องเดินทางไปเตะกับสเปเซียก่อนที่จะกลับมาเตะที่สนามเดิมนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานก่อนนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับจัดทัพมายืนหลังสี่ตัวเน้นกลางรับถึงสองตัวนะครับกองกลางอัดเข้าไปสามตัวนะครับแล้วก็มีหน้าเป้าอย่างชิรูนะครับด้านของกองหลังนะครับยืนกันสี่คนครับคู่กลางเป็นทางด้านของโทโมลี่ครับยืนคู่กับทางด้านของซิมอนเคลียร์นะครับทางด้านซ้ายเป็นทีโอเฮอร์นันเดสนะครับที่ได้ลงสนามแล้วนะครับ ทางด้านขวาเป็นชาลาเบียนะครับถือว่าแน่นปักทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของแผงหลังเอซีมิลานกองกลางครับยืนคู่กลางรับเป็นทางด้านของโทนาลินะครับยืนคู่กับทางด้านของครูนิกเกมรุกเนี่ยมีทางด้านของอเล็กซิสด้านขวาครับดีอาร์ตด้านซ้ายเบนนาเซอร์เป็นเพลย์เมเกอร์อยู่หน้าต่ำนะครับเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางไปถึงกองหน้าอย่างชิรูเป็นหน้าเป้านะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับวันนี้จัดคู่กองหน้ามาอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่แผนนี้ได้ผลอย่างมากนะครับใช้ลูมิโลลูกากูนะครับยืนคู่กับเลาตาโร่นะครับถือว่าโอ้โหฟอร์มสุดฮอตเลยนะครับอัดกลางมาห้าตัวนะครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง ครับถึงแม้ว่าจะเป็นแผนแบบโบราณหน่อยแต่ก็ใช้ได้ผลนะครับสำหรับอินเตอร์ในช่วงนี้นะครับกลางนะครับเพลย์เมเกอร์ใจกลางสำคัญเนี่ยเป็นโบโซวิกนะครับยืนเนี่ยมีทางด้านของบาเลล่ากับคานาโฮกูนะครับยืนประกบคู่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยใช้ดัมฟิตนะครับเป็นฟูลแบ็กทางด้านซ้ายใช้ดีมาโก้ครับเป็นฟูลแบ็กนะครับหลังสามคนนะครับมีทางด้านของอาเชบี้ครับเป็นอยู่ตรงกลางนะครับดาเมียนทางด้านขวาแล้วก็บาสโตนี่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าที่ช่วงนี้ฟอร์มก็เข้าฝักอีกนะครับสำหรับทางด้านของโอนาน่าเซฟเหลือเกินนะครับเก็บคลีนชีทได้ต่อเนื่องด้วยนะครับไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาคู่นี้ครับ เอซี มิลานเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะน้อยสำหรับทางด้านของฐานะเจ้าบ้านนะครับแต่ก็สนามเดียวกันครับฟอร์มฮอตฟอร์มร้อนฟอร์มแรงอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะออกมาแล้วอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าสูงกว่าค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับในคู่นี้ครับฤดูกาลนี้ครับเป็นทางด้านของทีมจากอิตาลีเป็นแน่นอนนะครับหนึ่งทีมที่จะเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับเปิดราคาที่ราคาปปน้ำเต็มนะครับเอซีมิลานอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มนะครับน้ำล้นด้วยซ้ำนะครับสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสองลูกเต็มน้ำอยู่ที่น้ำขาวนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับกองหน้าคมๆเหมือนกันทั้งคู่นะครับกองหลังเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันเอานะครับว่าจะเหนียวแน่นขนาดไหนนะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับถ้าราคานี้นะครับสกอร์สูงต่ำประมาณนี้อาจจะมีแค่หนึ่งลูกหรือสองลูกเท่านั้นนะครับไปดูทางด้านของสกอร์กันต่อครับอัตราการจ่ายสกอร์นะครับจ่ายน้อยสุดที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับจ่าย หกจุดสอง เท่าสกอร์ หนึ่งศูนย์ จ่าย เจ็ดจุดสอง เท่านะครับสกอร์ ศูนย์สอง จ่าย เก้าจุดเก้า เท่าถือว่ายังเอ็นเอียงไปทางด้านของอินเตอร์มิลานอยู่นะครับสกอร์สูงในครึ่งแรกครับอยู่ที่ สองจุดสอง เท่าสำหรับสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับครึ่งแรกอาจจะไม่มีประตูนะครับแฮนดี้แคปบอกอย่างนั้นนะครับถ้าสูงเนี่ยเอ็นเอียงไปทางด้านของอินเตอร์นะครับ ศูนย์หนึ่ง จ่ายที่ สามจุดเก้า เท่านะครับ หนึ่งศูนย์ จ่ายที่ สี่จุดสี่ เท่านะครับคู่นี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในการลงเตะสนามในบ้านนะครับเพราะว่าเป็นสนามเดียวกันนะครับที่ใช้เตะใน ศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีเนี่ยในฐานะเจ้าบ้านเหมือนกันทั้งคู่นะครับวันนี้วนมาเจอกันนะครับต้องเตะกันสองนัดนะครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของช่วงนี้เนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับฟอร์มดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็เลยเปิดราคามาที่ราคาปอปอครับแต่เหลาร้อยหลามองว่าครับต่อไม่ค่อยขาดครับคู่นี้ครับใครชนะเข้าชิงนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่เห็นเห็นมาเนี่ยเป็นทางด้านของ เอซี มิลานด้วยซ้ำนะครับที่เข้าชิงเยอะกว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานในช่วงหลังนี้นะครับอินเตอร์มิลานจะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือไม่นะครับลูกากูจะเป็นที่พึ่งได้หรือไม่ ตั้งแต่บอลทีมชาตินะครับหลังๆมาเนี่ยเหมือนฟอร์มจะดีขึ้นมาแต่พอมาเจอนัดสำคัญสำคัญเนี่ยครับค่อนข้างที่จะพลาดในการพลาดเฉพาะตัวเนี่ยเฉพาะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของลูกากูนะครับในความผิดพลาดของเขาเวลาเจอแมตช์ใหญ่ๆนะครับก็วันนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันครับว่าลูกากูจะทำประตูได้หรือไม่นะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับสูสีครับน่าจะจบที่เสมอกันในเลกแรกนะครับแล้วก็เลกที่สองเนี่ยไปลุ้นกันอีกทีแต่ถ้าจะให้เลือกนะครับเหลาร้อยหลาเลือกไปที่ทางด้านของอินเตอร์มิลานครับภาษีน่าจะดีกว่านะครับในช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงนะครับแต่ถ้ามาเจอลูกผีจับยัดหรือเจอลูก set piece ของเอซีมิลานนะครับก็ไม่แน่นะครับถ้าเอซีมิลานอุดแล้วรอโต้นะครับได้ลูก set piece โยนเข้าไปมีทั้งตัวปิดสกอร์อย่างชีรูนะครับตัวปิดสกอร์หลายๆคนนะครับของเอซีมิลานค่อนข้างที่จะเฉียบคมทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่อินเตอร์มิลานครับราคาเสมอหรือราคาปอปอครับจังหนับรับตังกันครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นหนึ่งคู่ครับเอาหัวเป็นประกันนะครับสำหรับวันนี้เลยครับหนึ่งคู่วันนี้ครับเต็มเต็มกันทีเดียวนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับทักทายกันเข้ามาได้สำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอทไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ รับทรรศนะเพิ่มเติมรับทางด้านของทีเด็ด วี ไอ พี เพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ไลน์ แอดของเรานะครับคิดถึงทีเด็ดก็คิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ